สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่กับเด่นไทยแป้นกอยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ หัดทำ YouTube ก็ ตรงวิดีโอยาวๆเนี่ยครับ เราก็ลงไปเลยครับ ลงอะไรก็ได้ ลงวัน 2 วันคลิปหนึ่งก็ได้ครับ หรือวันละคลิปก็ได้ครับ แต่เรามาดูนี่ครับเนี่ย วิดีโอสั้น เราลง 1 วันวันละ 3 คลิปก็ได้ครับ ตื่นเช้ามาสมมติเราตื่น 6 โมงเราก็ลง 6 โมงนะครับ 6 โมง 7 โมง ช่วงเช้าเนี่ย เราก็มาลงตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเสร็จเนี่ย เราไปลงตอนเย็น ชมนี่ครับ คลิปยอดนิยมของผมเนี่ย คนดู 10,000 คนใช่ไหม
ให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เนี่ย เราก็ไปดูวิเคราะห์ เนี่ย คนดู 10,000 คนเนี่ย ผมได้ผู้ติดตามมา 25 คน เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันขึ้นอยู่แล้วครับ ลงไปเถอะครับ เนี่ยคลิปนี้ผมได้ผู้ติดตามมา 6 คน คนดูประมาณ 2,200 คน มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันนี้
บุคคลใด
อันนี้คนดู 3,100 คน เอ้ย 3,000 เออ 3,100 คนแหละ เนี่ยผมก็ได้ผู้ติดตามมา 9 คน สำหรับมือใหม่นะครับ ก็อย่าท้อนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ผมก็สู้เหมือนกันแหละ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ